รถมานี่ กูแหละ ได้มาแต่น้อย
กูสั่งตัวนี้สุดยอด กูไปไม้ไปเล่นหนังแต่เขาประดม ว่าหน้าหมู VCD จากร้านเขาประดมสั่งไว้ ตัวนี้กูเห็นชนแล้วสุดยอด อันนี้ซื้อมาไม่ใช่แพง แต่ว่ากันเองขายให้ ร้อย อันนี้ไปขอมาจากของผู้ใหญ่สำอาง แกคลองนวล นี่คือแกบ้านช่อง เอามาไว้เลี้ยง กูชอบวัวตัวนี้ กีฬาพื้นบ้านวัวชน นี่ไอ้ชนต่อไม่กี่วันนี้บองหลานะ ชวนนายกออดหุ้นสักแสน ชวนผู้ใหญ่แววหุ้นสักแสน ชนเดิมพันสัก 50,000
เดี๋ยว 150,000 นู
กูไว้ดาวน์รถมันดีมะ เออ
ก็ต่างอันก็ว่าหุ้นชน
ไอ้รถกูว่าไม่ชนเลย อ้าว พอกูมองเลยชนดีว่าวัวลาว ครับ แล้วกูพามาไว้แต่นี่ กูให้หลวงชิดเลี้ยงให้
หลวงชิดน้อย
หลวงชิดพรรคพวกนายห้าง เลี้ยงวัวฝูงแก
หลวงชิด
นั่น เออ สุดยอด เลี้ยงวัวฝูง อันนี้จริง เนี่ยไม่กี่วันนี้ชนแล้ว มึงหุ้นกันไหมบองหลา หุ้นกันเร็วๆ
กูไม่บ้ากับมัน กูกล้าหนีหุ้นเด้อ วัวเปี้ยไรกี่แปตาย กูเคยเห็นแล้ววันก่อนไปเข้าบ่อนชน พอเข้าไปถึงในบ่อน เข้าไปถึงในสนามไปเดินเวียนเบลออยู่ วัวค่อยเข้าไปชน ไม่ใช่เข้าไปเดินเวียน
เห็นกรรมการประกาศว่าให้วัวเข้าสู่สังเวียนเหรอ พอเนี่ยว่านุ้ยต้องเว แต่ก่อนตั้งไอ้นุ้ยเวียนเนี่ย นุ้ยที่ชนแล้ว เกิดเป็นวัวมาดีนะ พอกูชนะก็ไปยอโบตัดหญ้านู่นต่อเฮ้ย พอกูชนแพ้ก็หาว่ากูไม่มีน้ำยา พอกูชนะไปยอบวกตัดหญ้า เดือน
วัวพี่ได้เดือนหรอก
เวียน อยู่กันไม่มีความสุขอะ ได้แล้วก็พอหนาวกูไปชนะแล้วได้ตังค์ไปนั่งห้องอาหาร มันเคยพากูไปหลังไปข้างโต๊ะมั้งไหม กูได้เล่นนักร้อง
วัวเปรตได้ร้องมันหมูจังกี้ไม่ออก เฮ้ยแม่
เกิดมาเป็นนุ้ยไม่ใช่ดีนะ เจ้าของปลุกเลยไม่ทันลุงดีลูก พานุ้ยไปวิ่งบนถนนเอเชีย มันเดินเลนใน เราอยู่เลนนอก รถ 10 ล้อเจียวเจียวบง เจียวเจียวบง
บ้าก็เปื่อแล้วกูแล
เกลียด
แหลงบ้าไม่รู้เรื่อง เนี่ยก็เรียกว่าวัวไม่มีการศึกษา
กูเรียนสูงกว่ามึงอะ มึงจบ ป.4 นี่ กูว่ามัธยม มึงฟังเลย กูร้องให้ฟัง
มอ ไม่รู้ได้มาแต่ไหนไอ้หมอบ้านั่นกันนี่ ลำบากกูแหละ
พานุ้ยไปเที่ยวไหนมั่งก็ไม่
ใครพาไปเที่ยวไหน กูเกลียดอยู่
กูก็ไม่ได้ชอบกับมึงอะ มึงวันไหนกูแทงไอ้บงรู้ ลุงบอกแล้ว เออ
ใช่อะ
นุ้ยเห็นแปมาก่อน เจ้าของนุ้ยเนี่ยมอน มันพานุ้ยไปแล้วมันในป่ายาง ถึงพาเมียนุ้ยไปผูกกับต้นไม้ที่ข้างปลวก ถึงมันขึ้นยืนบนปลวก โตเมียนุ้ยอยู่ย่องย่องย่อง นุ้ยเห็นแปนะ กบอยู่กับเมียกูเนี่ยแม่
เหนื่อยแล้วก็วัวไปได้ร้องแหงอ บ้าแก่ตาย เกลียด กูทำเพราะอะไร กูเกลียดมึง
เกลียดไหนล่ะ
เกลียดรำคาญ กูซื้อปุ๋ยไว้ใส่ยาง 20 สอบ ภาษาทุกมาเลยควันชาย พามาตั้งไว้ข้างบ้าน ไม่รู้มาแต่ไหน พาเขาไปเที่ยวแทงแต่ดุนปุ๋ยผ่านหมด ไปแทงใส่สอบปุ๋ย
กูเมาหญ้าแล้ว มึงพากูไปกินหญ้าที่เขาเพิ่งฉีดยา กูเห็นปุ๋ย เห็นวัวที่สอบปุ๋ย กูนึกว่าเมียกูนะ กูไปจูบปุ๋ยแบบนั้นเลย ไปกินหญ้าไป ไปกินหญ้าสนามอำเภอ
เขาไม่ให้กินของเขา หญ้าเขาปลูก เขาเพิ่งแข่งบอล ไปกินไม่ได้ นักบอลเขาแข่งบอล
แข่งก็แข่ง กูกินหญ้าเนี่ย กูไปขี้ใส่เขาว่าสนาม จัดบอลให้มินได้ เมื่อกี้ว่า
อย่าไปขี้
ขี้นี่ ขี้มันนะกูบอลเลย แม่จัดให้ดังแปลกทันที <laughs> เกลียดแน่ <laughs> ไปกินหญ้า
หญ้าพ่อตัดไว้แล้ว ไปกินตา
ไม่เอา พ่อตัดหญ้าแก่ไว้ต้องไป นุ้ยวัวแก่ นุ้ยกินหญ้าอ่อน
ไป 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 ไป